สวัสดีและขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านกลับสู่ช่อง Raftar Motors วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรือรบยุคใหม่ที่ทรงพลังและอันตรายที่สุดประเภทหนึ่งในโลกยุคปัจจุบัน เรือรบล่องหนสมัยใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ มีศักยภาพทั้งการรบทางน้ำการป้องกันภัยทางอากาศและการต่อต้านเรือดำน้ำอย่างครอบคลุม เรียกได้ว่าคือเทคโนโลยีในสงครามทางทะเลที่ถูกยกระดับอย่างแท้จริง ดังนั้นเรามาเริ่มต้นกันเลย ทุกวันนี้รูปแบบของสงครามกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หากในอดีตสงครามคือการรบด้วยรถถังบนบก ต่อมาคือยุคของเครื่องบินรบแต่ยุคนี้กองทัพเรือคือหัวใจหลักของความมั่นคงของชาติ เพราะผู้ที่ครอบครองทะเลเขาคือผู้ควบคุมเส้นทางเดินเรือเชิงพาณิชย์ แหล่งพลังงานเส้นทางลำเลียงสินค้าและยุทธศาสตร์การค้าโลก เรือรบที่เรานำมาให้ชมวันนี้มีดีไซน์แบบสตีลหรือล่องหน เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เรดาร์ของศัตรูจับสัญญาณได้ยาก รูปทรงภายนอกถูกออกแบบให้แสงสะท้อนจากเรดาร์แยกกระจายออกไป ไม่สะท้อนกลับสู่ต้นทางส่งผลให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมาก ส่วนบนของเรือนั้นมีพื้นผิวเรียบ ลาดเอียง และมีเหลี่ยมมุมต่างๆที่คำนวณอย่างพิถีพิถันเพื่อหลบเลี่ยงการถูกตรวจจับ ในสงครามทางทะเลความสามารถในการอยู่รอด คือปัจจัยสำคัญเรือชนิดนี้จึงติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ที่สามารถตรวจจับคลื่นเรดาร์จากศัตรูได้ทันที หากศัตรูยิงขีปนาวุธนำวิถีเข้ามา ระบบนี้สามารถรบกวนสัญญาณทำให้ขีปนาวุธหลงทิศและตกลงกลางทะเลแบบไร้ความหมาย นี่คือเหตุผลที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในสงครามยุคนี้ถูกยกระดับให้มีความสำคัญเทียบเท่ามันสมองของมนุษย์ บริเวณเสากลางเรือที่ติดตั้งเรดาร์ขั้นสูง เป็นหัวใจหลักของระบบตรวจการ สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรือรบศัตรูเฮลิคอปเตอร์โดรนเรดาร์ของเรือดำน้ำที่โผล่เหนือผิวน้ำ หรือแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านเรือที่บินต่ำ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกมิติทั้งทะเลและอากาศ บริเวณหัวเรือมีปืนใหญ่ประจำเรือความเร็วสูง Naval Gun ที่สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง มีอัตราการยิงสูงจนสามารถสกัดเรือเร็วของศัตรู โดรนโจมตีและเป้าหมายตามชายฝั่งได้อย่างรุนแรง สามารถสนับสนุนภารกิจยึดหัวหาดและภารกิจภาคพื้นดินได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้เรือรบประเภทนี้ยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือ Anti-Ship Missile ที่มีระยะยิงไกลสามารถทำลายเรือศัตรูขนาดใหญ่ได้ตั้งแต่ระยะที่เรดาร์ของศัตรูยังไม่ทันจับสัญญาณ รูปแบบการเข้าโจมตีแบบกวาดผ่านผิวน้ำนั้นสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างภายในเรือศัตรู เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดในยุคสมัยนี้ ระบบขีปนาวุธป้องกันทางอากาศ Anti-Air Missile ก็ถูกติดตั้งเช่นเดียวกันเพื่อสกัดเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์หรือแม้แต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง การไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศบนเรือรบนั้นเปรียบเสมือนการเดินทางออกสู่ทะเลแบบไร้โล่ป้องกัน ด้านท้ายเรือยังมีพื้นที่สำหรับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นลง เฮลิคอปเตอร์คืออาวุธที่สำคัญมากในการล่าตรวจเรือดำน้ำ สามารถปล่อยตอร์ปิโดโจมตีจากบนท้องฟ้าได้อย่างแม่นยำ ในยุคดิจิทัลเครื่องบินโดรนยังถูกใช้เป็นตัวช่วยระบุเป้าหมายแบบเรียลไทม์เพื่อรายงานความเคลื่อนไหวของศัตรู ระบบโซนาร์ใต้ท้องเรือสามารถค้นหาเรือดำน้ำในระยะลึกได้หลายร้อยเมตร แม้เรือดำน้ำจะเคลื่อนที่ช้าและเงียบแค่ไหน เสียงสะท้อนในน้ำยังคงเป็นปัจจัยที่ไม่อาจซ่อนเร้นได้ นี่คือจุดพลิกเกมของสงครามใต้น้ำ เรือรบสมัยใหม่ไม่ได้ถูกใช้เพื่อสงครามเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกใช้ในภารกิจช่วยเหลือมนุษยธรรม รับส่งผู้ประสบภัยสนับสนุนการแพทย์เฝ้าตรวจชายฝั่งป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดและต่อต้านก่อการร้ายเรียกได้ว่าเป็น multi-role combat ship ที่ครอบคลุมทุกภารกิจ หัวใจสำคัญของเรือคือกลไกขับเคลื่อน เครื่องยนต์เทอร์ไบน์อันทรงพลังสามารถทำความเร็วในทะเลได้มากกว่า 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วนี้ช่วยให้ตอบโต้ศัตรูได้ไว เปลี่ยนตำแหน่งแนวรบได้รวดเร็ว และตัดกำลังข้าศึกได้ทันที ห้องควบคุมเรือหรือ bridge เป็นเหมือนห้องนักบินขนาดใหญ่มีจอมอนิเตอร์จำนวนมากระบบนำร่องระบบบล็อกเป้าขีปนาวุธการสื่อสารดาวเทียมและระบบควบคุมอื่นๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเจ้าหน้าที่แต่ละตำแหน่งจะต้องตัดสินใจอย่างแม่นยำ เพราะคำสั่งผิดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงชีวิตของทั้งเรือ ความอัจฉริยะของเรือรบยุคนี้คือระบบอัตโนมัติ Automation ช่วยลดจำนวนลูกเรือได้หลายสิบคน ลดความเสี่ยงเพิ่มประสิทธิภาพ และนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาคำนวณเส้นทาง ตรวจสอบความเสียหายและแจ้งเตือนภัยก่อนเกิดเหตุ เมื่อพูดถึงการรบเชิงพื้นที่ทางทะเล หากประเทศใดครอบครองเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศ ประเทศนั้นจะมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจอย่างมาก สามารถตัดเส้นทางส่งออกของศัตรู สร้างแรงกดดันด้านการค้า และสร้างภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลต่อต้านฝ่ายตรงข้าม ยุคนี้แม้กระทั่งดาวเทียมก็สามารถตรวจจับเรือได้ แต่เรือรบสตีลรุ่นใหม่ลดการสะท้อนคลื่นความร้อน ลดลายเซ็นเรดาร์และลดเสียงเครื่องยนต์ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นแม้จะใช้ระบบติดตามจากอวกาศก็ตาม ในอนาคตสงครามทางทะเลอาจไม่ใช่แค่ขีปนาวุธอีกต่อไป แต่เป็นสงครามโดรนแบบฝูง drone swarm เรือรบสมัยใหม่จึงติดตั้งระบบเลเซอร์ต่อต้านโดรน สามารถยิงทำลายโดรนจำนวนมากภายในไม่กี่วินาที ความสามารถในการออกปฏิบัติการยาวนานในทะเลคือหัวใจของเรือรบชนิดนี้ สามารถอยู่กลางทะเลได้หลายสัปดาห์เพราะมีอาหารเชื้อเพลิง อะไหล่และคลังอาวุธรองรับเต็มระบบทนแรงคลื่นทะเลสูงและสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมั่นคง เรือรบเหล่านี้เปรียบเสมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ลอยน้ำ ควบคุมด้วยระบบเข้ารหัสสื่อสารระดับสูง มีลิงก์ดาวเทียมและระบบป้องกันไซเบอร์ Cyber Security ทำลายเครือข่ายข้อมูลของศัตรูได้ง่าย เมื่อเรือรบสตีลเข้าสู่ทะเลของฝ่ายตรงข้ามเรดาร์ศัตรูจะเตือนภัยทันทีระบบป้องกันฝั่งจะถูกเปิดใช้งาน ความตึงเครียดในภูมิภาคจะพุ่งสูง เรียกได้ว่านี่คือ อาวุธกดดันทางจิตวิทยา อย่างแท้จริง ในด้านการทูตเรือรบยังถูกส่งไปเยือนท่าเรือต่างประเทศ เป็นการแสดงแสนยานุภาพของชาติสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นในเวทีโลก ส่วนเรื่องการบำรุงรักษาเรือรบระดับนี้ถือว่าเป็นงานที่ซับซ้อนมาก ทั้งการปรับเทียบเซ็นเซอร์การรักษาความปลอดภัยคลังขีปนาวุธ การตรวจสอบระบบไฮดรอลิกการอัปเกรดเรดาร์และการดูแลเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ซึ่งวิศวกรผู้เชี่ยวชาญต้องพร้อมตลอดเวลา นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเรือรบล่องหนยุคใหม่ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากการรับชมครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Raftar Motor ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า